ไหว้ขายให้เขาซื้อกุ้งสร้างซื้อเมื่อนี่ โอ้เขามี เว้ยอีหยังไอ้กูเดียวนี่นะ
ตกใจวะด้วย
พวกนี่
เฮ้ย
พวก
ว้าย ว้าย
No, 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 no.
เบิ่งไง
เฮ็ดคือกันกับอันสิไปขายอิหยังเอาลูก
ไหน เอาสิเอาไปอัน
มีหยังเลยนี่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่สิมีอีหยังฮะ
แล้วไปแสดงหนังบ่
เออ
จะได้ก็เดี๋ยวนี้นะ
พูดได้ไปแล้วพูดพูดกล้องนั่นเป็นหัว
<laughs>
เจ้านายพาข่อยไปเด้อทางไซเด้อเอานี่ไปส่งไป
ไปช่องยังก่อน ยังละมึงได้แก
เฮ้ย แกนไก่ โอ้ย โอ้ย
ขาขวมกูเลยจ้ะ ดันหัวบัก
เช่น พอมึงอยู่เพื่อนบ่ พอมึงไปไหน ฮะ ไปทางไซไปบ่ไปบ่เอาดิไปฝากดิ ไป ฮะ เอาไปฝากพี่น้อง เอาไปฝากพี่น้องอะไร หาแต่แนวมาขาย
ว้ายว้าย เว้ย
ตกใจวะด้วย นี่
ได้แล้วมันจะได้แล้ว
นี่นี่นี่
แล้วคุ้มแปดคุ้มเปิงเนี่ย มาปั๊บถ้าคอยเอาอันนี้ไปให้พี่น้องเนี่ย
เออไปไป จะได้รถเข้าเจ้าเสียนั่น
รถจะไปเบิร์ดซะก่อน
โอ้ย ก็เห็นคือตายเลย โอ้ย ความตื่นกันเพราะว่า
ไปไปไปไหมเอารถออกมารถออกมา
ประกันผู้ชาเอา
เอารถออกมาเลย
ถูกมันหลาย แหงมึงเอ้ย ขาบักอันนี้ ตั้งมาเฮ็ดให้กู อ่ามึงเอ้ย กูราคาแล้วแต่ โมเมนต์มันทายหัวบ่กูอยู่บ่โอ้ย
ดีดีดี
แห้งมึงเอ้ย โอ้ยเป็นชาติเนาะ